คือกลเนี้ยพี่เล่นทีไรอ่ะ คนจะบอกว่าเฮ้ย มันเป็นกุญแจมือที่ไม่ใช่ของจริง
อ๋อ
อืมเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดู
อ่าอ่า
ได้ยินเสียงแก๊กไหมเห็นข้างหลังไหม
อ่าเห็นเห็นครับพี่
อืม
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้ตรวจสอบเลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า
ได้ได้พี่
อืมเนี่ยเวลาสะเดาะอะพี่ต้องใช้เนี่ยสะเดาะ
มา อ๋อ ไม่ อ่าไม่ที่มันไม่ใช่เป็น
ใช่ไว้ไว้ที่มาสะเดาะใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
แต่พี่สะเดาะไปแล้วนะ
เออ
เออสิเออสะดอก เออสะดอก
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ยังไม่ได้สะเดาะยังไม่ได้สะเดาะยังยังยัง
อ๋อยังยัง อ่า
พี่ให้เรานับหนึ่งถึงสามอ่าอ่า
ได้ได้ ได้ได้
นับนับเลย
หนึ่งสอง สาม
โอ้โหนับเร็วมากหลุดออกมาแล้ว
โอ้ โอ้ย
เร็วมากเลยอะ
พี่ให้ตรวจสอบว่าของจริงป่ะพี่พี่มีกุญแจ
อ่า
พี่มีกุญแจอยู่
อ่าได้พี่
พี่พี่มีกุญแจไขอยู่ไม่ต้องกลัวลองลองใส่ดู
ได้
อ่าใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้มันเป็นเคล็ดถ้าใส่ตรงนี้จะไม่ต้องไปใส่
ใส่ใส่ได้
ที่อื่น
ลองลองลอง
<laughs> ของจริงป่ะเอาออกได้ไหม
โอ้
ลองถอดดูดิมันเลื่อนเฟืองมันเลื่อนได้ไหมมันเป็นของทำมาเพื่ออุปกรณ์มายากลหรือเปล่าออกได้ไหม
ก็โอ้ไม่ออกพี่แดนปึ๊ก
แน่นปึ๊กเลยใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
โอ้แน่นจริง
โอ้
แน่นจริงของจริงเนี่ยมันต้องใช้กุญแจไขออก
ของจริง ใช่
อืม
ผมใส่ออก
แล้วมันเป็นกุญแจแบบสองชั้นด้วย
โอ้
อ่า
ได้ของสองชั้นโอ้แน่นปึ๊กเลยพี่ ขยับ
ใช่ไหม
โอ้แต่พี่สะเดาะไวมากเลยนะ
ไม่ได้เลยอ่ะ ใช่ เออสะดอกแป๊บเดียวพี่